มาครับเกมนี้มีคนดูใน stream เนี่ยเกือบ สองพัน คนเลยนะครับ บอกเลยว่าร้อนมาก <laughs> เดือดมาก คนดูใน stream เนี่ยก็ดูไปก็มันไปนะครับลุ้นไปตั้งแต่ต้นเกมจนจบเกมเลย ซึ่งในเกมนี้เนี่ยก็มีผู้เล่นเก่งๆเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลิงเมส้มนะครับนิทีเกมเมอร์และก็เราเรียกมันส้มนะครับ ซึ่งเราเรียกมันส้มเนี่ยก็จะชื่ออันตราเซียนะครับ แถมในเกมนี้เนี่ยใช้เอ่อสเปวิกด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์เพิ่มกันสักช็อตนะครับ ซึ่งช็อตนี้เนี่ยทีมเขาได้ god ไปนะ ตอนนี้ก็ไม่มีทางเลือกครับต้องสู้แล้วครับ แต่ว่าเพื่อนก็สองจิตสองใจนะว่าจะเข้าไม่เข้านะ และนี่ก็เป็นช็อตโชว์ของนาตาเซียครับ ลอเรียวนี่โหลำสามหนึ่งตึงๆ <laughs> เอาแค่ช็อตนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าคนดู หนึ่งพันเก้าร้อย คนเนี่ยก็ทั้งกำหมัดแล้วก็อึ้งไปตามๆกันเลยแล้ว <laughs> อ่ะในส่วนของพลังแฝงที่ใช้ในเกมนี้นะครับก็ตามในตอนนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของรูนเนี่ยก็จะเป็นตามในตอนนี้เลยครับ ในเกมนี้เนี่ยผมลืมพูดถึงอีกคนนะครับในเกมนี้ก็มีเซฟราเมส้มด้วยนะครับซึ่งตอนแรกผมไม่รู้นะผมมารู้เอ่อในช่วงหลังที่จบเกมไปแล้วนะครับ ต้นเกมมันค่อนข้างเอื่อยนะครับเดี๋ยวผมขอตัดคลิปแบบพิเศษแล้วกันนะครับจะได้สนุกขึ้นนะ ตอนนี้ลิงก็คอยเฝ้า buff ให้นะครับแล้วก็เรารอเคลียร์คลิปกลางนะ และลิงนี่เฝ้าไม่พอครับขอคลิปด้วยเออ <laughs> เยี่ยมเลยครับตัวนี้ เกมนี้เปิดเกมมาสวยครับลงไปทำเลนนี้ทีครับแล้วก็ติดคิวได้ด้วย และนี่ donate เข้ามาจากคุณธนกิจนะครับขอบคุณมากๆนะครับส่งดาวห้าสิบดวงครับแล้วก็ทั้งอ้อยครับเข้าไปปิดนี่ทีอีกรอบครับตอนนี้ก็สกอร์เป็นสองศูนย์ครับเปิดเกมมาสวยมากเลย แต่ว่าตรงนี้ทางคีร่าครับเขาเอามังกรอยู่นะ อ้อยให้สัญญาณโจมตีแล้วนะครับยิงต้องเปิดไฟเลย ไปครับตรงนี้ โอ้โหดิ ช็อคโดนสองปาดโดนสามแล้วนะ อ่าไฟนี้ก็ชนะไปครับ แต่ว่าเสียมังกรนะ โหตรงนี้ได้สุดครับ
จินสนับสนุนค่าในอ่างเป็นดาวหนึ่งร้อยดวงบอกว่า
เกมตอนนี้ก็เหมือนจะได้เปรียบนะครับแต่ว่าอันตเซียครับโชว์ช็อตเทพครับสู้กันสองหนึ่งครับ แล้วไปไล่ปิดคิวเซฟิล่าได้ด้วยครับคาป้อมเลย <laughs> ตอนนี้เกมก็ถือว่าค่อนข้างได้เปรียบนะครับลิงก็ใส่ความได้เปรียบนะครับไปไล่ทุบนี้ทีอีกรอบครับแต่ว่าทุบไม่ตายครับเจอคีร่าปิดครับ ทีมเขานี่ลงไปตรงกลางสามนะตรงนี้เราก็ต้องเปิดไฟนะครับ ไปครับไล่เลย ตรงนี้ตอนแรกคิดว่าทีมเขาจะกดชุบนะครับแต่ว่าพอเขาไม่ชุบก็ flicker ป่าดนะก็เลยปิดคิวมาได้นะครับ เราเรียกเข้านะ โหแล้วรอเรียกครับอัดเอลสุคาป้อมเลยแต่ว่าไม่ตายครับ ตอนนี้ก็เป็นซิฟิล่าครับขึ้นปีกครับ ซิฟิล่าเปิดไฟครับโอ้แล้วเป็นรอเลี้ยวได้ครับเยี่ยมเลย ตอนนี้ก็ผ่านมาหกนาทีนะครับ แล้วก็ทางลิงครับเจอยีน่าด่าครับ แล้วเข้าชุดเดียวแตกเลย โอ้โห นี่เงินตามไหมเนี่ย โอ้ตอนนี้กลายว่าการเงินของทีมเขาเนี่ย อ่าตีตื้นขึ้นมานะครับ กลายเป็นทางทีมเราเนี่ยเงินนำอยู่สองร้อยเองนะ แต่ว่าสกอร์ kill รอบไปเจ็ดต่อสี่นะครับ
Your tower has been destroyed.
โอตอนนี้ค่อนข้างรวยเลย ตอนนี้ผ่านมาเจ็ดนาทีนะครับ การเงินก็เสมอกันนะครับ และยีน่าอยู่บนนะ ทีมเราอยู่ใกล้กันห้าคนนะครับ เราเรียกเปิดไฟแล้วก็ตัดสินใจสู้เลยครับ คนเยอะกว่า เขาโดนคีล่าครับไล่ต่อนิดนึงแต่ว่า damage ไม่พอครับ แต่ว่ายัง fight ไม่จบครับเซฟิล่ายิงจากเลเมนรัวๆครับแล้วก็ปิด kill ทางยีน่าได้ครับ จากนั้นก็ถึงช็อตพลิกเกมครับ ทีมเราปิดเราเลี้ยวได้นะ แล้วผมวิ่งขึ้นมานะครับ คีร่านี่เข้าหาผมนะ ดาบแดงแล้วนะครับ แต่ว่าช็อตนี้คีร่าหลบสวยครับ แล้วผมป่าไม่โดนครับ โอ้เขาป่าอีกรอบครับ แล้วดักไม่โดนครับ เรียบร้อย <laughs> โอ้เขาออกข้างบน ทีนี้กลายว่าคีร่าได้หรือเป็น kill ครับ แล้วก็ทางนี้นี่ครับไล่สุดเลย กลายว่าที่เราเสียสามตรงกลางครับ หลังจากที่เราแพ้ fight ไปนะครับ แล้วก็เสียป้อมตรงกลางต่อนะครับ ซึ่งเป็นป้อม tier สองนะ ตอนนี้ทางทีมตรงข้ามเนี่ยก็พยายามที่จะคุมพื้นที่ป่านะครับ แล้วก็ลิงพยายามที่จะตี buff ฟ้านะแต่ว่ากดโจมตีพลาดครับไปตีตีมีแทนครับ แล้วก็เสีย kill ไป ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าผิดพลาดกันคนละเล็กน้อยนะครับ แล้วด้วยความที่ว่าทีมเขามีตีมี่ก็การเงินกลายเป็นว่าจากเกมตามนะครับ กลายเป็นเงินนำอยู่ สองพัน เลยนะ แล้วก็ตรงนี้ทางนี้นี่ครับไปปิดเซฟิล่าได้ครับทำให้เลนกลางโล่งครับนี่นี่ก็เลยเข้ามาปิดด้านหลังนะ นี่เข้าสุดเลยนะครับตีมี่รอรับไปนะ ไอ้นี่สองจิตสองใจครับจะเข้าดีไม่เข้าดีครับ โหแล้วตรงนี้ครับตีมี่ชุบสวยครับ โอ้กลายว่าผมโดนไวโอยิงแตกเลย <laughs> ตอนนี้กลายว่าทีมเรานี่ตายไปถึงสามคนแล้วนะครับ ก็เหลือแค่ เอ่ออ้อยกับทางลิงนะ แล้วรอเลี้ยวนี่กด ulti คัดไว้เลยนะครับ เล่นเป็นอ่าสายกึ่งแท้งด้วย <laughs> โอ้โห ดูออยเทมครับรองเท้าเหล็กกับอัลวานี่ด้วยมีเอจินด้วยนะครับ ในตอนนี้เราก็เสียสองทางแล้วนะครับ ก็หลังจากนี้เป็นช่วงเวลาที่คนดูเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นหูเป็นตาเลยนะครับ ดูกันเอ่อพันเก้าร้อยคนเลยนะครับ แล้วดูกันยาวๆด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อหลังโฆษณาสักครู่ครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆ แล้วให้กดที่ Open ไอ ดี จากนั้นให้กดคัดลอกเราก็จะได้ ไอ ดี ที่ใช้เติมเกมนะครับ จากนั้นก็ทักแชทเพจ ยี่สิบสี่ by M พิมพ์คำว่า rov นะครับ จากนั้นก็วาง Open ไอ ดี แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับ หลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ไอ ดี ทันที ซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ไอ ดี rov คุ้มๆ พร้อมเล่นรูนครบ skin ลายสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนเลยนะครับ ที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov ราคาถูก ราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ มาครับเกิดครับดูกันต่อครับ โอ้แล้วอ้อยครับไปไล่นี่นี่ครับ แต่ว่าไล่ไม่จนครับ เล็งหาตังค์ก่อนครับตอนนี้เกมตามเยอะเลย ตอนนี้ไปมานี่ก็เงินตามอยู่ ห้าพัน นะครับ สิบสองทีเงินตาม ห้าพัน เสียสองบาทแหลกด้วยโอ้โห เล็งหาตังค์นะครับตรงนี้ จะมีฟิกมานะ เกมนี้ผมขึ้นไอเทมเป็นดาบแดงแล้วก็ดาบม่วงนะครับมารับ damage เวทนิดนึงนะ แล้วอ้อยนี่ไปตัดคลิปตรงกลางนะครับ แล้วเจอไล่มานะ โหคีรานี้ไล่สุดเลยครับ ulti ผมไม่มีด้วย damage หนักเหลือเกินแล้วตอนนี้ทีมเราตายไปสองเลยนะ เหลือแค่ผมลิงแล้วก็เอลสูนะครับ หมาเพียบเลย แต่โชคดีเขายังไม่ตายครับ รอคลิปหนึ่งครับรอคลิปนิดนึงครับ แวนการ์ดด้วยตัวนี้ คีร่าถอยไปแล้วนะคีร่าเลือดโลนะครับ ไปครับวัดใจเลย โอ้ยตรงนี้ครับสะบันได้สอง คีร่ากดแช่แข็งนะครับแต่ตื่นมาไม่รอดครับและหนึ่งหนึ่งกับนาตาเซียครับแต่ว่า คิวแล้วกันโอ้โหป่าไม่โดนครับเรียบร้อยเลย ตอนนี้เสียดายนิดนึงครับอ่าลิงกลับไวไปหน่อยครับถ้าลิงเล่นต่อน่าจะได้ยาวนะ ลิงนี่วิ่งเช็คเลยครับ เจอเราเลื่อนตรงกลางครับ เงินคิล่านี่เกือบหมื่นสองเลยเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาได้เปรียบครับเอลโซนี่ก็วิ่งหาเงินยาวๆนะ ตอนนี้ทีมเราก็ได้มามังกรไปนะครับ จากไฟตะกี้ก็ทำให้การเงินเนี่ยจากเงินตาม ห้าพัน นะครับก็เงินต่างกันอยู่แค่เกือบเกือบ สองพัน เท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้ผมก็มีดาบฟ้าแล้วนะครับก็รับ damage ได้เยอะเลย ตอนนี้เข้ามาเติมแล้วนะครับกดดาบฟ้ารับครับแล้วปาดสวนเลย แล้วปาดโดนสามครับแต่มีกดชุบครับ เอาละชุบฟรีนะครับอ้อยตามเก็บงานครับแต่ว่ามีแช่แข็งครับแต่ก็ยังดีครับเอลสูบิคิวได้ แต่ว่าโดนไบโอยิงสวนตายครับ อ่าชนนี้ก็ลั่นไปครับสองสองครับ ช็อตนี้นี่หลายคนกำหมัดเลยนะครับ ออยนี่เจอคีร่ายิงสองทีนะครับคือช็อตนี้ถ้าหากเอออ้อยตัดสินใจสวนเนี่ยผมว่าไหวนะ แต่นี่มีคน donate เข้ามาจากคุณธนพรนะครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ปณพลรอดยันค่อนสนับสนุนค่าลงอ่างเป็นดาวห้าสิบดวงบอกว่าปาดสองถึงสามสยองขวัญช็อตพิเกมเพื่อในทีมต้องกินใจละครับ
แต่ตรงนี้ก็เป็นช็อตทั้งดีและไม่ดีนะครับทางนี้นี่ครับปิดทางลิงได้ครับแล้วก็ทางเซฟิล่าครับไปไล่เราเลี้ยวที่เหยียบแถบตายแล้ว และส่วนคีร่านี่พยายามที่จะเข้ามาปิดเซฟิล่าครับแต่ก็กลายมาเสียกอเกิดให้แทนนะ ตอนนี้ก็ลุ้นแล้วครับ เซฟิล่ามี ulti แล้ว และลิงนี่ก็เริ่มตกใจกับเราเรียกวีคแล้วนะครับเกมนี้เราเริ่มวีคใช้ค่อนข้างดีนะ รับปาดได้ด้วยรับลิงก็ได้ครับรับอ้อยก็ได้ ตอนนี้ก็ก็เกิดแล้วนะครับทางคีร่านี่เลื่อนโลนะแล้วก็ไวโอเพิ่งเกิดนะครับก็มีเวลาทำเลนอีกแวบนึงครับ ตอนนี้เอาจริงนี่ผมก็รอเคลียร์เนี่ย ทีมก็แยกกันทำ wave นะครับตอนนี้ลิงเกิดแล้วไปครับเดี๋ยวเดินไป เช็คก๊อตกัน ดาบฟ้ามาแล้วครับ เดี๋ยวเช็คคุ้มกัน อ่านกันต่ออีกหน่อยครับ รีบเคียวรีบเคียว แล้วตัวนี้คีร่ามาครับ ดีน่าจะเข้ามาปิดนะ ช็อกเลยครับตรงนี้แต่ว่าไม่โดน ตอนนี้เงินก็ขาดอีกร้อยกว่านะครับ จีน่ากับโรเลียวอยู่ตรงกลางนะ โอ้แล้วเอลสูครับเจอตีมี่เข้าครับ ผมติดเคลียร์กลางไง เอาละครับและลิงครับไปขวดกับนี้นี่ครับผมขึ้นไปเติมเลย ป่าครับตัวนี้ปิดคิวได้ครับ โอ้ป่าที่สี่พันแปดเลย แล้วแต่มีไปไล่เซฟิล่าครับ เอลสูเติมเลือดมานะต้องได้แล้วครับ ไปครับวัดดวงเลย เอ้ยคีล่าครับโดนปาดล่วงเลย โอ้โหและอนาเซียครับหลบอย่างพิ้ว โอ้โหเกิน แล้วลิงครับใส่สูตรครับตรงนี้ และดูเลือดรอเลี้ยวโอ้โหเลือดไม่ลดเลย โอ้เกิน โอ้เวอร์จัดเลยกลายว่าหนึ่งคนนี่เบรกสี่คนได้นะ แต่ว่าช็อตนี้ก็เกิดความผิดพลาดนิดหน่อยครับตรงที่ว่าอนาเซียนี่รีบปล่อยก้อนนะครับ เป็นในของลอเรียวนะครับอ่าค่อนข้างจะออกแนว full tank นิดนึงนะครับ ก็จะมี damage เป็นอากูนี่กับเอ่อจอกเกาะนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเอจิสกับไกอานะครับรองเท้าเหล็กด้วย กาสวนเต็มที่เลยเนี่ย ตอนนี้ผมก็เซตไอเทมขึ้นมานะครับเป็นพวกหมัดพวกกอเกิดอะไรพวกนี้นะ ไปครับเกิดแล้วครับลุยกันต่อครับตอนนี้ไอเทมไม่พร้อมครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อดาบฟ้าหรือว่าเคียวนะครับ เราเลือกอยู่กลางนะ สกอร์ตอนนี้เป็นยี่สิบสองต่อยี่สิบสองนะครับ ผ่านไปสิบแปดนาทีแล้ว สู้กันสูสีจัดเลยเนี่ย เอลโซนี่ซูมเราเลี้ยวเลือดลดแค่นั้นเอง <laughs> เบาจัดเลยนะ เลือดเขาเยอะมากเลยครับ แล้วตรงนี้มีไฟกันต่อไปครับแต่ว่าพอผมเลื่อนแบบไปนิดนึงเนี่ยกลายว่าผมเดินลึกเข้าไปครับแล้วรอเลี้ยวนี่เปิดไฟใส่ผมเลย และช็อตนี้ก็สวนคิล่าได้นะครับแต่ว่าโชคไม่ดีครับ อ่าลืมเซตขายไว้ครับกลายเป็นว่าสลับเป็นกอบเกิดไม่ทันครับ แล้วลิงก็พยายามจะเข้านะครับแต่ว่าช็อตนี้เข้าพลาดนิดนึง แล้วนี้ก็ถือว่าโชคดีครับไวโอนี่ flicker มายิงแต่ว่าไม่โดนลิงครับ ถ้าโดนนี่บอกเลยจบเกม <laughs> โอ้ยังรอดมาได้ครับ ตอนนี้ก็เซตขาอะไรให้เรียบร้อยครับจะไม่พลาดซับสองครับ ตอนนี้ไอเทมกันตายที่แต่ละคนมีเนี่ยก็จะเป็นเอ่อกอเกอร์นะครับแล้วก็มีเคียวนะครับแล้วก็ส่วนทีมตรงข้ามเนี่ยจะเน้นหนักที่ทางลูกแก้วนะครับแล้วก็ส่วนของยีน่าเนี่ยเป็นดาบฟ้านะครับส่วนไวโอมีกอเกอร์นะครับ เกมตอนนี้ก็ค่อนข้างตึงเครียดนะครับ ตอนนี้ก็รอเคียวกับดาบฟ้านะครับรอมาใช้งานได้ครับ ตอนนี้สามสิบวิครับก็จะเกิดครับ เอลสูก็วางแถบ ในช่วงโซนหน้าก๊อตนะครับ วางสามชิ้นเลย โอ้เรื่องวานนี้ครับลิงไปทุบคีร่าได้ครับแล้วไปคิวได้ครับลิงเอาละ ตอนนี้ลิงก็ครึ่งติดแล้วนะครับหลังจากที่ต้นเกมกลางเกมค่อนข้างเล่นพลาดนิดนึงนะครับ สุกาก็ยื่นครับคีร่านี่ตายอยู่นะ ลิงนี่ขึ้นไปจากไวโอนะครับส่วนเราโซนซ้ายไว้นะครับ รัสเซียนี่ก็สมาธิไม่แผ่วนะ late game ปุ๊บก็ยังคมอยู่นะครับ หลบดีจริง ตีมี่ก็เข้ามาชนเอลสูนะครับ แล้วกลายว่าโดนยิงล่วงไปครับแล้วตื่นมาครับเจอป่ายครับแตกเลยครับห้าพัน โอ้ damage นี่ค่อนข้างจะแรงกว่าชุบของตีมี่นะครับ ตอนนี้ผมก็เรียกเพื่อนมาเอาก๊อตนะครับ รีเปิดละทีมเขากลับไปเรื่อยๆนะ เสียเวลาที่ไปโซนนะครับเยี่ยมเลยอ่ะโอเคครับตอนนี้ก็ได้กอสเยอร์ไปครับ เกมค่อนข้างผ่อนคลายขึ้นมาหน่อยครับหลังจากที่ได้กอครับ ตีมี่นี่อีกสี่สิบวิเลยครับกว่าจะเกิดนะ ตอนนี้ผมก็เซ็ตของอีกรอบครับตรวจของครับ หลังๆนี่ต้องมานั่งเช็คไอเทมละเอียดขึ้นนะไม่อยากพลาดซ้ำสองนะครับ ตอนนี้ก็สำรองไว้ก็อยู่ที่พันหกนะครับ ผมอยากได้สักมาสองพันนะ ช่วง fight ท้ายๆเนี่ยช่วง late game เนี่ย flicker สำคัญมากนะครับ ตอนนี้อ้อยก็ ถามเราว่าจะให้ปล่อยตรงไหนนะครับ แล้วก็บอกเขาว่าให้เรา flicker นิดนึงครับ อีกยี่สิบกว่าวินะครับ รอก่อนครับรอก่อนครับ แล้วยีน่านี่อยู่ L ซ้ายนะครับนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เห็นสามคนตรงเลนล่างนะครับ ดูแบบไว้นะครับ ดูแบบไว้นะครับ เอาเลคิล่าโผล่บนครับ ยีน่าตรงกลางฟรีครับ ไล่ครับตรงนี้ ไปครับตรงนี้เล่นเลย และช็อกโดนครับป่าไปครับเรียบร้อยเลยห้าพันตรงนี้เนี่ยนี่นี่กำมันเลยครับ นี่นี่บอกว่าคิดว่าจะไม่ตายนะครับเลยไม่กดดาบฟ้านะ แล้วจังหวะนี้ครับเอลสูซุมโดนครับ แต่ว่าผมดันป่าไม่โดนนะ กดดาบฟ้ารับนะครับแล้วสลับของนะ ไปครับตรงนี้โอ้โหเรียบร้อย ไปครับเข้าสุดเลย โอ้โหแล้วนี่คีร่าจะเข้าครับแล้วกลายเป็นพ่ายครับเรียบร้อยครับจบเกม โอ้ กว่าจะได้แต่ละดาวโหลำบากจัดเลย เกมนี้ใน stream นี่หลายๆคนนี่ถอดใจไปเออหลายครั้งแล้วนะครับว่าแพ้แล้วแพ้แล้วนะ เกมนี้ก็เป็นเกมใน rank Supreme นะครับเจ็ดสิบดาวไปเจ็ดสิบดาวนะครับได้เป็น เอ็ม วี พี เหรียญทองไป ไอเทมในเกมนี้นี่โอ้โหเปลี่ยนกันเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นเออดาบม่วงอะไรพวกนี้นะครับซึ่งดาบม่วงก็ใช้รับมือกับพวกเออคีร่าอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าส่วนประกอบสำคัญก็จะเป็นพวกดาบฟ้าเขียวอะไรพวกนี้นะ เต็มก็จะมานี้นะครับมีการสับใช้หมัดด้วยนะ แล้วก็คุณก้าวครับ donate เข้ามาปิด stream ครับไปดาวสี่สิบดวงครับขอบคุณมากเลยครับอ่ะ
เอาชัยชนะสนับสนุนค่าลงอ่างเป็นดาวสี่สิบดวงบอกว่า
ก็คลิปนี้น่าจะ
ตึงเปี้ย
เต็มรสชาติแล้วนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปเดือดๆให้ลงเออใหม่เรื่อยๆนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามกันไว้แล้วกันนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!